โอเคครับ <laughs> เรามาอยู่ต่อกับ Knock Knock หรือก๊อกก๊อก นั่นแหละ เออ เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วประตูอยู่ไหน นาฬิกาอยู่มองใดล่ะ เฮ้ย โอ้โห <laughs> ไฟช็อตเดี๋ยวนี้กูก็กลัว เออ เป็นไปได้ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย บ้านหลังนี้มันคุ้นๆ อย่าบอกนะ part ที่แล้วกูตัดไม่จบอะ โอ้ พระเจ้า ไม่ ไม่จริง แม่งเกิดแล้ว spawn ด้านหลังกูด้วย เร็วดิ เร็ว ไป อย่ามานะ อย่ามานะ ทำไม เดี๋ยว กู กูรู้สึกว่า เอ้ย อื้อหือ อะไร อะไรแวบๆข้างหลัง ทำไม part นี้มัน มันดับเร็วจังวะ ไปเลย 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 อยู่แถวๆนี้แหละดี โอ้ไม่ โอ้ไม่ เปิดประตู เปิดประตู เอียด โอ้โห เสียง เสียงประตูสยองกองมาก โอเค หลับตา เฮ้ย อูนาฬิกา เอ๊ะ จำได้ว่าครั้งที่แล้วมันก็อยู่ห้องนี้นี่หว่า เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ มันคงไม่สปาว เร็วขนาดนี้หรอกมั้ง ไปครับ เอ้ย หลับตา ไอ้ที่นอนกับหมอน แล้วก็ถังไอ้นั่นแน่เลย เร็ว มึงลืมตาซะ กูว่าแล้ว เหี้ย กูต้องมาเล่นใหม่เหมือน part สอง เอ้ย อุ้ย อยู่ไกล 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 อยู่ อย่า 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 กูตกใจไว้ก่อน เฮ้ย เอ้ย เหี้ย เอางานเข้า โอ้ย สองตัว สองตัว เอ้ย อืม อย่า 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 มึงอย่าขังกูดิ เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว นี่มันห้องนอนกู อย่ามาขังกู เปิด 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 เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ห้องซ้ายสุด ซ้ายสุด มายัง กูไปก่อน <laughs> เดี๋ยวแม่งมา เออ ไม่ต้องคุย มัน มัน มันกำลังมา นั่นไง จริงด้วย อ้าอ้า
You thought about it.
อู้ อู้ ไม่
Now it is inside.
โอ้พระเจ้า โอ้ย ตัวอะไรวะ โอ้ เดี๋ยว นะกูไปก่อนนี่มา
Do not.
เดี๋ยวแม่งอย่ามา <laughs> โอ้ย โอ้ย หลับตา เฮ้ยมีที่แอบแล้วเหรอ แอบปะ เออมีที่แอบ เปิดประตูเอาประตูเปิดอยู่แล้วขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ไม่ ไปเลยไปเลย โอ้ยมาแล้วมันมาห้อง ลงก่อนลงก่อนลงก่อน เปิดให้ไว
Don't do this.
โอ้ยดวงตาไอ้สัตว์ เอ้ยยอมยอม อ้าย โอ้ยเจอตัวเดียว ตัวเดียวเป้งๆเลย อย่ามานะ
Do not.
โอ้ยอ๋อ ห้องนี้มันสปาวนี่หว่าห้องไหนสปาวแม่งจะมี ดวงตา
Don't do this.
โอ้กูไม่เปิดมันก็ได้เอ้ย เปิดไฟดิเออกูไม่ได้ได้ดับเลย
Wait there.
มันไปไหนละโอเคครับเราต้อง เฮ้ยโอ้ยนาฬิกาโอ้ยเกือบเลย เกือบเกือบ โอเคอยู่อยู่แถวๆนี้วะ เอ้ย โอ้ my god
Right then, it was inside.
มึงเกิดตัวแล้วตัวเล่าตัวแล้วตัวเล่า กูไม่เมาหรอก กูไม่กินเหล้า เร็วเลยให้เร็ว เฮ้ย
Don't do this.
อ่าอ่ามึงอย่าเข้าประตูกูตกใจ อืมนั่นนาฬิกา นาฬิกา ไปแล้ว มันมาแล้วสองตัวโอ้ยแม่งปิด แม่งปิดประตูอ้า อ้าอุ้ยนี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่เจอครับ
You are missing
อืมอย่า
point.
อย่า อย่าอย่า แม่งเจออีกโอ้ยตายเหอะ โอ้ย โอ้ my god มึงเล่นงี้อ่ะ โอ้ย part ที่แล้วกูว่าผ่านไปแล้วทำไมกูต้องมานั่งเล่นใหม่เนี่ย เพื่ออะไร ไปครับ อย่าท้อต่อโชคชะตา ถ้ามันแกล้งเราเราก็ยอมมันซะ อย่ายอมให้มันแกล้งเรา แต่ถ้ามันแกล้งเราเราก็ยอมมัน โอเค หลับตาไหมมีอะไรไหมมีของดีไหม <coughs> เปิดประตูก่อน เดี๋ยวหาทางหนีที่ไล่ก่อน โอเคครับทางหนีที่ไล่ เฮ้ย ห้องนั้นมีประตูด้วย เฮ้ยทำไมห้องซ้ายสุดมีประตูด้วย เปิดประตู เปิดประตูแล้วหนีกลับบ้านได้ปะวะ ไปครับไปครับ เฮ้ยเฮ้ยหลับตาแล้ว หลับตาแล้ว อ่าไอเตียงนอน อ๋อไอที่แอบ โอเค มึงคงไปเกิดบนสุดแล้วนะ สาธุ ขวาสุดเลย เอ้ยเอ้ย เผื่อมีอะไร นั่นไง หลับตาแล้ว นาฬิกาครับ โอ้ยเยี่ยม กูไม่เอาเหมือนรอบแรกนะ ไอ้สัตว์เก็บได้สามดอกมาจ้าเอ๋อุ้ย โอเคครับ ด้านบนยังไม่เท่าไหร่ เดินไปก่อน เดินไปก่อน เอ้ย นาฬิกาเปล่า หลับตาแล้ว ลืมตา เยี่ยมที่แอบ มึงสปาอีกแล้วเหรอ โอ้ อุ๊ย ไม่เอา ไม่ดี ไม่ขังกู เปิดไปเถอะ เชื่อกูสิ โอ้ย กูเพิ่งเปิด มึงปิดไมค์ อุ้ย ตรงนี้แอบไม่แน่เลย โอเค โอ้ โอ้ย ลงลง หลับตา แล้ว
Wait there.
นาฬิกา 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 ตู้ เอามาทำอะไรได้นะ ขึ้นไปเถอะ เชื่อกูสิ
It knows where you are.
เปิด เปิด อืม บ๊ายบาย โอ้ย โอ้ ใจให้กูเลย ไม่ กู ไม่กูไม่เอา
You thought about it, and right then, it was inside.
เดี๋ยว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 เฮ้ย อะไรกิ้งอยู่ในห้องนอนเราอะ
Stay here.
เฮ้ย หลับตาแล้ว หลับตาแล้ว โอ้ย <laughs> ไอ้หลังนี่มึงบอกว่าเอามาเพื่ออะไร
You thought about it, and now
อู้อู้มาอีกแล้ว
it is inside.
อู้มึงยังไม่ไปอีกเหรอโอ้ โอ้ โอ้ยสองตัวเลย โอ้พระเจ้า โอ้อู้อู้ไม่ไม่ไม่ใช่ ไฟดับไฟดับ
I don't like it here.
โอ้ บ้านหลังนี้กูเคลียร์ไปแล้วกูต้องมาเล่นอีกเหรอเนี่ย โอ้ย ไปยัง ไปยัง ไปไหนแล้ววะ ไปยังวะ ไปแล้วนะ โอ้โอ้ยโอ้ยอยู่อยู่ซ้ายไอ้สัสโอ้ย
It knows where you are.
ไปสักทีดิ โอ้แล้วเนาะ ตีสี่แล้ว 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 ไปยัง ไปยัง ไปแล้วนะ โอ้ย
You thought about it,
โอ้ยชิดชิด
and right then,
อ่าโอ้ยเวลาย้อนเลย
it was inside.
โอ้ให้ตายเถอะ โอ้ย <laughs> ตอน อืม อยู่บนหัวเรา ไปยัง ไปยัง โอ้ยเวลา เวลาย้อน ไปยัง ไปแล้ว
You are missing the point. Don't do this.
มันมาแล้ว มาดิ กูแอบ
It knows where you are.
อ้ายอ้ายอย่านะ โอ้ ชีวิตนี้ โอ้ย กูจะผ่านไหมเนี่ย กูเพิ่งผ่านไปด่านเดียวเอง โอ้ ด่านนี้กูผ่านไปแล้วทำไมต้องมานั่งเล่นใหม่เนาะ โอเคครับ โอเคครับ ไปด้าน ด้านขวา รอบที่แล้วเราไปด้านขวา อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเครื่อง เครื่องหลังมันมี มันเหลือ เหลือหายไปชั้นหนึ่งวะ โอ้ บ้านพัง อ้าว เกิดใหม่ โอ้ รอบนี้ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ไฟ เปิดไฟหมด เอ้ย เอ้ย อะไร อะไร ดับไปรอบที่แล้วเลย หลับตาสิ โอ้เยี่ยม นาฬิกา นาฬิกา อะไรวะเนี่ย ทำอะไรได้ มันทำอะไรได้ อ๋อ แอบได้ครับ เดี๋ยว แอบเนียนปะ ไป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  เฮ้ย ตรงนี้ สปาวแล้ว หลับตาไปก่อน เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เล่นอะไร โอ้ย โอ้ย แบ่งมาแล้ว ไปก่อนแล้ว แอบยังไงก็ไม่เนียน อาย เอ้า แม่งปิดประตูนี่อีก โอ้ย จะตายเถอะ ไปแล้ว
You thought about it,
เอ้ย อย่าปิดไฟ
and
อย่าปิดไฟ
now
อย่าปิดไฟ
it is inside.
โอ้ย ตัวที่สอง กูจะทำยังไงล่ะทีนี้ โอ้ย รอบนี้มีหน้าต่าง โอ้ย มันจะ เอ้า อู้ อู้
You thought about it, and right then it was inside.
อย่า พัง เฮ้ย กี่ตัว มีกี่ตัว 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 ไม่โผล่ให้กูเห็นสักทีกูกลัวอ้วอ้วโอ้ย รอบที่สาม ก็ไม่ผ่าน โอ้ my god โอ้ย โอ้ย ยังไงวะเนี่ยอะ โอ้ โอเค กูยอม กูจะเล่นต่อดีไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ย ต้องมีตู้แอบแน่นอน <coughs> โอ้ย อืม ขึ้นมาก่อนนะครับ ช่วงนี้ <laughs> เน้น เน้นใช้ไฟให้ ให้คุ้ม โอเค ไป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  โอ้ย ไปครับ กลับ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  เอ้ย เอ้ยยาปะปา บอเยอะๆเลย ไม่ อย่าเพิ่งสปาวตอนนี้ มันน่ากลัว โอเค เปิดแม่งข้างบนก่อนแล้ว โอ้ย จะผ่านไหมเนี่ย เอ้ย โอ้โอ้โอ้ข้าง ข้างเลย อือหือ ให้ตายเถอะซาร่า มาม่าสักห่อไหม ไม่ อย่ามาขังกู บ้า สองตัวชั้นเดียว มึงจะให้กูทำอะไรอะ โอเค ตอนนี้กูอยู่ กูซี ซีมึงนี่แหละ อย่าค้าง มึงก็เดินไปสิ เออ เดินไป มึงก็เปิดไฟก่อน
No need.
บ้า มาขังกูอีก เอาแม่งมาแล้ว โอ้ โอ้ ไม่ ไม่ ปิดไฟ อุ้ยอุ้ย
Just when you thought about it,
โอ้ย ปิดไฟไม่ทัน
it came in.
กูต้องซ่อมใหม่อะเนี่ย โอ้
You thought about it,
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ ย
and right then, it was inside.
อะไรวะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่เล่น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 
Just when you thought about
กูไม่เล่นเอาข้างล่างก็มาข้างบนก็มี
it, it came in.
กูไปก็ได้ โอ้ ขอร้อง ขอร้องเถิด มึงจะไปก็ไป โอ้ อีรอบนี้มัน advance advance หรือไงวะ
They are close.
ลอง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 
You thought about it,
โอ้ โอ้ โอ้
and right then, it was inside.
เวลา เวลา โอ้ย อีผีกระดึบกระดึบนี่แม่ง รู้มากจริงเลย
You thought about it,
มึงมาอีกแล้วเหรอ
and now it is inside.
มึงมาอีกแล้วเหรอ โอ้ ไป ไป เออ
Hello?
ไม่ต้องมาฮัลโหล กูไม่อยากได้คิตตี้ ไปยังวะ ไปยังวะ
You thought about it, and right then, it was inside.
เออ ไปยัง อ้ายเอาแล้วหลับตาแล้วหลับตาแล้ว เก้าอี้มึงเอามาเพื่อ เอามาเพื่อใคร โอเคครับ ทำไมรอบนี้มันเล่นแล้วแบบระดับ advance อ่ะ อือหือ กูไม่ผ่านสักที โอ้ กูไม่อยากกับผจญภัยแล้วเนี่ย โอ้เจอนาฬิกาโชคดี มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน อยู่ไหน กูปิดไฟให้เห็นมึง ดีกว่า อ้ายไปกันเถอะ เอ้ย โอ้ย ตัวที่สอง ไม่สิ ตัวที่สามโอเค ปิดไฟ แม่ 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 มาปิดทำไมตรงนี้ มาปิดทำไม อืม อืม
Or do you not?
ปิดไฟดิ มึงอยู่ไหน เออ มันมาแล้ว
I'm drawn by your fear.
อู้ อู้ ข้างล่างเลยอะ ใจเย็นพ่อหนุ่ม ให้กูผ่านไปก่อนก็ดี อืม ไปยัง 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 เออ ยังอยู่เว้ย
Hey, you.
ไม่ต้อง อู้ อู้ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ไปยัง ไปยัง ไปเถอะ กูเปิดไฟแป๊บ
You thought about it. And right then, it was inside.
เดี๋ยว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 ขอเปิดไฟก่อน จะได้รู้ว่ามึงมา กูไปแล้ว กูเห็นมันมาแล้ว นั่นไง
Stay where you are.
โอ้ย หกโมงแล้ว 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 เดี๋ยว ใจเย็นนะ พ่อหนุ่ม ไฟ ไฟกูเพิ่งซ่อม ไม่ต้องรีบพังก็ได้ อู้ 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 อู้
Just when you thought about
มึงจะทำอะไร กูเนี่ย
it, it came in.
เร็วดิ กูจะเช้าแล้ว จะเช้าแล้ว จะเช้าแล้ว เช้า เช้า เช้าสิ
Hello?
เออ เช้าดิเฮ้ย เย่ อ้อย มึงเนี่ย advance มากเลยนะเนี่ยด่านเนี่ย โอเคครับ จบ จบด่านนี้ ขอตัดคลิปแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวยาว เดี๋ยวยาว โอเคครับ จุ๊บจุ๊บ